จะ ใช้คำใดมา พูดมาพรรณนาให้มันเข้าใจได้ เพราะว่าภาษาของมนุษย์มันมีจำกัด ดังนั้นจะเข้าใจตรงนี้ได้ต่อเมื่อเรามีประสบการณ์ภายใน แค่เพียง1 นาทีนั่นแหละ ทีนี้จาก1 นาทีนั้นนะ มันก็จะเป็นแรงจูงใจ ให้เราอยากจะนั่งต่อไป ซึ่งแต่เดิมนะเราต้องพยายามที่จะนั่งต้องฝืนต้องพยายาม ต้องอดทน เพราะว่าเรารู้ว่ามันดีแหละ อย่างน้อยก็ได้บุญ จิตใจสงบหรือเป็นอุปนิสัย ของมรรคผลนิพพาน แต่ว่าพอมันหยุดจริงๆแล้วเนี่ย มันอยากนั่งเองเนี่ย มันอยากได้อารมณ์นั้นอีก แล้วก็ให้อารมณ์นั้นยาวนาน ซึ่งจะทำให้เราขยันหรือสมัครใจนั่ง นั่งอย่างมีความสุขสนุกสนาน แบบบุญบันเทิงทีเดียว เพราะฉะนั้นการทำถูกหลักวิชาเนี่ย และต่อเนื่องด้วยความเพียรจะมีความสำคัญ สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนรคังปันธามิสัพพโส เตธรธาสุขิตาวินุนหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยติปิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธี ภวันตุเต
สาธุ
กล่าวอธิษฐานจิตประจำวันครับ
บุญใด ที่
ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้นขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งโลกุตตรธรรมเก้าในทันทีข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่ยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ผู้เรียกแท้ได้พระพยากรณ์แด่พระพุทธเจ้าแล้วไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพ18ประการขอให้ข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้าพึงยินดีในการรักษาศีลไม่ก่อเกี่ยวในกามคุณทั้งห้าพึงเว้นจากวัตถุดังกล่าวคือกามคุณขอให้ข้าพเจ้าไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่วพึงประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงามไม่พึงพบมิชั่วพึงพบแต่บัณฑิตทุกเมื่อขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณคือศรัทธาสติหิริโอตตัปปะความเพียรและขันติพึงเป็นผู้ที่ศัตรูครอบงำไม่ได้ไม่เป็นคนเขาคนหลงงมงายขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในวาแห่งความเสื่อมและความเจริญเป็นผู้เฉียบแหลมในอรรถและธรรมขอให้ญาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่คล่อง